สวัสดีครับกับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามผม ขอให้พี่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โอเคครับผม วันนี้ผมมีตัวเลข ดีๆจะมานำเสนอ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่น คำเตือนครับ คำเตือนวิดีโอจะทำขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคนะครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ <coughs> วันนี้จะทำสูตรการคำนวณ เป็นสูตรมัดรวม สูตรมัดรวม กันได้สามตัวและสองตัวท้ายของรางวัล ของอของรัฐบาล มันเป็นก็คือว่า จะมีสูตรนะพี่นะ พี่ดูให้ดีนะ ผมทำขึ้นมาจะมี สูตรหนึ่ง สูตรสอง เราหาสูตรหนึ่งก่อน พอหาเสร็จ เราหาสูตรสอง พอหาสูตรสองเสร็จ เราสูตรหนึ่งสูตรสองมาชนกัน ตุ้ม แล้วจะออกมาเป็นผลผลลัพธ์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิด สูตรหนึ่งกับสูตรสองแตกต่างกันในการคิดแต่ไม่ยุ่งยากนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ขอรบกวนเวลา ในการรับชมสักหน่อยนะครับ โอเค มาดูสูตรหนึ่งกันครับ มาดูสูตรหนึ่งกันครับ ผมเขียนไว้ รางวัลที่หนึ่งนะ ย้อนขึ้นไปวันที่หนึ่ง เดือนสองหกนะครับ รางวัลที่หนึ่งที่ออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ผมตั้งโจทย์เอาไว้นะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับ เรียงกันไป แต่คิดสูตรหนึ่งก่อน เอาเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่ครับสี่ หนึ่งหนึ่งเอามาบวกกัน สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้หก เอาผลลัพธ์หกมาใส่เลยครับ หก เจ็ด จากนั้น เราเจ็ดกับหกมาบวกกันอีกทีหนึ่ง เจ็ดกับหกบวกกันได้สิบสาม สิบสามแล้วเอาผลลัพธ์มาใส่สิบสามและสิบสี่เอาสี่มาใส่นะครับ ต่อมา อีกงวดหนึ่งครับ อ่าเลขท้ายออกสี่หนึ่งเจ็ดของวันที่สิบหกเดือนสองหกหกนะครับ อ่าเหมือนเดิมสี่ หนึ่งเจ็ดมาบวกกัน สี่หนึ่งเจ็ดบวกกันได้สิบสอง สิบสองใส่สองลงไปครับใส่สามลงไปแล้วก็สองกับสามมาบวกกันเช่นเคย ได้ห้า ห้าแล้วก็ใส่หกลงไปเพิ่มไปหนึ่งแต้ม ไม่งงนะครับ เหมือนกันอย่างนี้เลยครับเอามาบวกกัน หกห้าสองบวกกันได้สิบสาม สิบสามใส่สามลงไปใส่สี่ลงไป เอาสี่สาม มาบวกกันได้เจ็ด เจ็ดแล้วก็มาใส่นี่เป็นแปด โอเคนะครับ ทำเหมือนกันครับนี่แปดเจ็ดสามมาบวกกันได้สิบแปด สิบแปดใส่แปดใส่เก้า เก้ากับแปดได้สิบเจ็ด ใส่สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดก็ใส่แปดลงไป อันนี้สูตรหนึ่งนะครับเราคิดออกมาให้แล้วนะเดี๋ยวเรามาเทียบกัน โทษครับ อ่ะสูตรสองนะ สูตรสองนี่แตกต่างกันก็คือว่าสูตรหนึ่งจะเอาเลขท้ายสามตัวมาบวก แต่สูตรสอง เราเอาหลัก หลักร้อย บวกกับหลักพันก็คือเลขเจ็ด เจ็ดกับสี่นะครับค่อยๆนะครับเจ็ดกับสี่มาบวกกัน เจ็ดกับสี่บวกกันได้เท่าไหร่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมครับก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งสองเหมือนเดิมก็คือเอาหนึ่งกับสองมาบวกกัน นะฮะเป็นสาม สามแล้วสี่เราใส่สี่ครับสี่ลงไปนะ โอเค งวดต่อไปวันที่สิบหกเดือนสองหกหกนะ เราเอาเอ่อหลักพันศูนย์บวกกับหลักร้อย สี่ศูนย์บวกสี่ เท่าไรก็เท่ากับสี่ เราก็เอาสี่มาใส่เลยครับสี่แล้วไปอะไรห้า สี่ห้าบวกกัน เป็นเก้า เก้าเก้าแล้วสิบสิบก็ใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์นะครับ ต่อมา เหมือนกันเจ็ดหลักพันกับหกหลักร้อยเอามาบวกกันเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามใส่สี่ แล้วก็สี่ มาบวกกับสาม เป็นเจ็ด เจ็ดแล้วไปลายแปดใส่แปดนะครับใส่แปดนะครับ โอเค ต่อมา ห้ากับแปดบวกกัน เป็นสิบสาม ก็ใส่สามลงไปใส่สี่ลงไป โอเคนะฮะแล้วก็สี่ บวกสามเป็นเจ็ด เป็นเจ็ดเจ็ดเสร็จแล้วก็ไปแปด เห็นไหมใส่แปดลงไป โอเค จากนั้นเราเอาสองสูตรสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาชนกัน ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผลที่ออกนะครับ ของวันที่ สิบหก ก็คืออันนี้ สิบหก เดือนสอง หกหก รางวัลที่หนึ่งออก ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ มาดูกัน อันนี้โจทย์ที่เราที่เราคิด นี่ครับ มาคิดบวกกันนะ คราวที่แล้ว ได้หกได้เจ็ดได้สี่นะครับ อ่ะ ดูมีไหมครับ รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายออกสี่หนึ่งเจ็ด สี่มีครับ ผมวงเลยนะ สี่ ขอปากกาแดงนะครับ สี่นะครับ นี่ครับ สี่ที่เราคิดออกมาคำนวณออกมา นี่ครับ เจ็ด นี่ครับ เจ็ด หนึ่งไม่มี เดี๋ยวเรามาวัดกันสูตรสอง อ่า ดูสูตรสองนะฮะ ค่อยๆนะฮะ แน่ สูตรสองเป็นโจทย์เหมือนกัน เช่นเคย เราคิดได้หนึ่ง ได้สอง ได้สี่นะครับ เรามาดู ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะ มีไหมครับ สี่ มีนะครับ นี่ สี่นะครับ สอง ไม่มีนี่ หนึ่งครับ มีหนึ่งนี่ นี่หนึ่ง แล้วตอนเนี้ย เรามาชนกัน ว่าวันที่หนึ่งเดือนหก เอ่อ วันที่สิบหกเดือนสองหกหกนี่ จะมีเลขอะไร โอเค มาดูกัน เลขท้ายสามตัววันที่หนึ่งวันที่สิบหกเดือนสองหกหก ออกห้าเก้า ศูนย์สี่ ออกห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ มาดู นี่ครับ เราคิดได้ มีเจ็ดใช่ไหมครับ ที่วงไว้ มี มีนะ มีเจ็ดนะ มีสี่ไหมครับ สี่ นี่ครับ สี่ ขาดหนึ่งตัวเดียวเรามาดูสูตรสอง นี่ครับ สูตรสอง ที่เราคิดมีหนึ่งไหมครับ มี นี่ครับ หนึ่ง ส่วนสี่ก็มีนะครับ แต่สี่เรามีอยู่แล้ว นี่ครับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น สามตัวที่เราคิดมีเจ็ด มี สี่ แล้วก็มีหนึ่ง ผลออกมา สี่หนึ่งเจ็ด มีนะครับ เข้านะครับ ต่อมางวดวันที่หนึ่ง ออกหกห้าสอง เรามาดูกัน นี่ครับ เหมือนเดิม ที่เราคิดไว้สี่บวกหนึ่งบวกเจ็ดผลออกมานี่ครับ อ่าเรามาดูมีไหมครับ ออกหกห้าสอง หกอ่ะมีครับเนี่ยหก หกมีนะครับ ห้าสองอ่านี่สองครับ สองนะครับ ดูนะครับ อ่าแล้วเรามาดูสูตรสองของเรา สูตรสองของเราว่ามีไหมครับ สูตรสองมีไหมครับ นี่ครับ มีไหมครับ มีห้า มีห้านะครับ มีห้านะครับ มีห้า อันนี้สูตรไม่มีสี่ไม่มีนะครับมีแค่ห้า เพราะฉะนั้นเราเอาที่เราวงไว้เนี่ย สูตรหนึ่งกับสูตรสองมารวมกัน มาดูกันครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่งเดือนสามหกหกนะครับวันที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสองอ่ะเรามาดูกัน สองมีไหมครับที่เราคำนวณมามีนี่ครับ หกมีไหมครับ มีนี่ครับ อ่าสูตรสอง สูตรสอง มีไหมครับ ห้า นี่ครับ นี่ครับห้า ถูกนะครับ ถูกนะครับ มีหก มีสอง แล้วก็มีห้า นี่นะครับถูกนะครับถูกนะครับ ต่อมา วันที่สิบหกเดือนสามหกหกนะครับ แปดเจ็ดสามจะมีไหมมาดูกัน นี่ครับ เราคิดแล้วสูตรแรกสูตรแรกนะนี่ผลออกมา สามสี่แปดมีไหมครับ สามมีนะครับนี่สามมีนะครับ สี่ไม่มีแปดมีนะครับนี่แปด แปดนะครับ มีนะครับอ่าเรามาดูสูตรสองครับสูตรสอง มีไหมครับ สามมี สี่ไม่มีแปดมี อ่า เหมือนกับสูตรแรกเลย สูตรหนึ่งสูตรสองเหมือนกันเลยครับ โอเคเรามาดูกัน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ดสามมีไหมครับ สามมีนะครับ นี่ถูกนะครับ ถูกนะครับ แปดมีครับ ถูกนะครับ นี่แปด แปดนะ ไม่งงนะครับ นี่สูตรสองก็ ก็แปดก็มีสามก็มีถูกนะครับ เท่ากับ อันนี้ถูกนะครับ อันนี้ถูก ถูกสองตัว เข้าสองตัว ส่วนนี้เข้าสามตัวเลย นี่เข้าสามตัวเลย แล้วงวดวันที่ หนึ่งเดือนสี่ หกหกนะครับ ที่จะถึงเนี่ย เรามาดูกันว่าจะมีตัวเลขอะไร อ่า โอเคครับ อันนี้ผมคิดไว้ให้ละ นี่ครับ ก็คือเหมือนเดิม สูตรหนึ่งเอามาบวกกันเลขท้าย แล้วก็ได้แปด ได้เก้า ได้แปด นี่คือสูตรหนึ่งนะครับ สูตรสอง สูตรสองนะครับ <coughs> สูตรสองเหมือนกัน สูตรสองได้สาม ได้สี่ ได้แปด ในนี้เรามาดูแล้วครับ ว่าจะมีแปดไหม แปดนี่คือแปดด้วยกันจะมีแปดไหม จะมีเก้าไหม จะมีสาม จะมีสี่ไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู อันนี้ มีแปดไหมครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะมาแปดไหมนะครับ จะมาแปดไหม เขียนไม่สวยโทษนะครับ จะมาแปดไหม จะมาเก้าไหม จะมาเก้าไหม อันนี้แปดชน อ่ะ ถือว่าเด่นแปด อันนี้เก้า แล้วก็จะมาสามไหม จะมาสามไหม จะมาสี่ไหม เดี๋ยวเรามา มาลุ้นกันครับว่าวันที่หนึ่งเดือนสี่หกอ่ะ จะมาแปดมาเก้า มาสามมาสี่ไหม โอเคนะครับ ลองเอาไว้พิจารณาดูนะครับ ทุกอย่างมีผิดมีถูกนะครับ เอ่อ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณแนวทางของหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น หรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคนะครับ ไม่งงนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองมา มา มาได้ผลแล้วมาชนกัน ก็จะออกมาเป็นผลที่เราต้องการ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมที เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ